กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Mix Channel X ทู วันนี้เราอยู่กันใน รายการ Mix Reaction กันนะครับ Mix Reaction วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเพลงใหม่ในครอบครัวหัวฟ้า นะครับผม เพลงใหม่ในครอบครัวหัวฟ้า ชื่อเพลงว่าผมไม่ได้ So Cute การดู สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง แสดงครั้งแรกแล้วเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะครับ ชาร์ปี้ป่ะ อ่านว่าเชฟโชชะ นั่นแหละ ก็ปี้ปี้เหมือนกันแหละ แล้วก็ Paper P A P E R ก็เข้าใกล้จะไม่ทันระวังนะครับ คนกดไลค์ สามจุดหนึ่ง หมื่นแล้ว กี่วันแล้ววะ ไม่รู้ มา เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วไปดูกันเลย
หยุดหน้ามันจนหมดวัน Derma Action
อืมโฆษณา
ผมไม่ได้ so cute แต่ว่าผมน่ะ so cool that's right เธอก็คงไม่ชอบใช่ไหม I can't take it anymore ผมแม่งไม่ไหว เธอก็ต้องเข้าใจ และฉันเป็นไร แค่เธอจะไปฉันจะรั้งไว้ทำไม ที่เธอทำให้ตัวฉันได้ don't cry หัวใจที่เธอซื้อตัวเธอเองไม่ต้องจ่าย
อยากให้เธอนั้นพอก่อนความรักฉันขอวอนมีแค่เธอได้ไหม โปรดเธอเธออย่าใจร้ายฉันไม่เป็นไร ให้เธอรู้ที เธอไม่ต้องไกล และฉันคงพอที Baby คงพอก่อน พอสักที เธอไม่ต้องอ้อนวอนฉันรู้
ผมไม่ได้ so cute แต่ว่าผมน่ะ so cool that's right เธอก็คงไม่ชอบใช่ไหม I can't take it anymore ผมแม่งไม่ไหว เธอก็ต้องเข้าใจ และฉันไม่เป็นไร แค่เธอจะไปฉันจะรั้งไว้ทำไม ที่เธอทำให้ตัวฉันได้ don't cry หัวใจที่เธอซื้อตัวเธอเองไม่ต้องจ่าย
อยากจะ kiss you my baby แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที แต่ฉันยังคิดถึงเธอทุกวันที่เรานั้นได้คุยจะเป็นปีเพราะที่เป็นคนธรรมดา ไม่ใช่นักบินอยู่ในอวกาศกอดเธอคนสุดท้ายแต่เธอนี่สุดร้ายทำให้เรานั้นต้องมีน้ำตาเพราะที่เธอเป็นคนไม่ดี แค่กันสักนิดก็ไม่มีทำไมต้องทำกันแบบนี้ ผมไม่เข้าใจในยายี แต่สิ่งที่รักเธอก็ให้มันไปและจะไม่ต้องมาแค่มาสนอะไร มันยังไม่มีเหตุผลทางใจผมเป็นแค่ตัวสำรองแต่เธอไม่มีทางไป
ผมไม่ได้ so cute แต่ว่าผมน่ะ so cool that's right เธอก็คงไม่ชอบใช่ไหม I can't take it anymore ผมมันไม่ไหว เธอก็ต้องเข้าใจ แต่ฉันไม่เป็นไร แค่เธอจะไปฉันจะรั้งไว้ทำไม ที่เธอทำให้ตัวฉันได้ don't cry หัวใจที่เธอซื้อตัวเธอเองไม่ต้องจ่ายวันและเวลามันก็ผ่านมาเป็นปี ยังมีแค่ฉันที่ยังรออยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะนานจะเป็นวันหรือเป็นปี ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันก็ไม่รู้เพราะเหตุใด เพียงแค่ต้องการให้ตัวเธอได้เข้าใจ และก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เปลี่ยนไวมันจะทำให้ตัวฉันหรือตัวเธอนั้นเปลี่ยนไป ผมไม่ได้ so cute แต่ว่าผมน่ะ so cool that's right เธอก็คงไม่ชอบใช่ไหม I can't take it anymore ผมมันไม่ไหว เธอก็ต้องเข้าใจ แต่ฉันไม่เป็นไร แค่เธอจะไปฉันจะรั้งไว้ทำไม ที่เธอทำให้ตัวฉันได้ don't cry หัวใจที่เธอซื้อตัวเธอเองไม่ต้องจ่ายผมไม่ได้ so cute แต่ว่าผมน่ะ so cool that's right เธอก็คงไม่ชอบใช่ไหม I can't take it anymore ผมมันไม่ไหว เธอก็ต้องเข้าใจ แต่ฉันไม่เป็นไร แค่เธอจะไปฉันจะรั้งไว้ทำไม ที่เธอทำให้ตัวฉันได้ don't cry หัวใจที่เธอซื้อตัวเธอเองไม่ต้องจ่าย
ไม่
เพลงเพราะมากครับผมเป็นการแต่งท่อนที่โคตรดีนะท่อนฮุกนะครับ ดีมากติดหูนะครับผมผมยังร้องได้นะผมไม่ได้ so cute โดบน so cool that's why ร้องไม่เพราะอย่าร้องนะเฮียตกใจ โคตรดีโคตรเพราะโคตร โยเฟบ very good นะครับท่อนท่อนของสเกปี้อะไรวะไอปี้ปี้นะครับ ก็เพราะนะไม่ใช่ว่าไม่เพราะนะครับสุดยอดนะสุดยอด ลงตัวท่อนเปเปอร์ก็ลงตัวทำไมก็มันลงตัวมีปัญหาอะไรปะอูมันลงตัว ใช่ปะก็ดีงออ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ